Impressed. I'm a little bit embarrassed. So much uh, warm uh, warm welcome and thank you very much. Thank you for inviting me. It's my first time in Thailand, first time in Bangkok, and I must say, I love the city. I haven't seen the country yet, but uh, I really appreciate the people here. Very nice, warm people. Really, thank you very much for letting me be here. นี่ชื่อไหมตัวอะไรครับชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรนะแนนโยแจ่วมีชื่อไหมครับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ชื่อเพื่อนโยแจ่วไดโนเสาร์ น้องหน้าหลังนิ่มๆไหมครับพี่โซนิ่มๆไหมตัวน้องนิ่มๆไหมนมหล่อจังเลยครับลูกหล่อจังเลยครับ And uh, I really believe not because I'm here that is uh, probably the most effective and most predictive. But it's not only this. It's not only a matter of appearance. It's not only a matter of uh, beauty. Uh, what we found out and what makes this procedure even more precious is that we can regenerate. Is a regenerative you Can really create. Uh, yeah, you can create new tissues. And. Uh, <laughs> <laughs> so, uh, I'm very happy to be here and present uh, and be here to so, share with you our experience. I met uh, a very skilled doctor from Thailand. And I must say that uh, Sea Wellness and well, a job. The way they are supporting the procedure and the <laughs> training, uh, training, the level of the training is amazing. So congratulations to my colleagues. I've seen uh, very excellent uh, results here. Yesterday we had a, a practical session with Dr. Nietzsche, She did a great job. So. t อ a n k you e v ่า y b o d y รัอบ a ุ e ทุก่านมากครับขอบคุณทุกท่นมครับขอบคุณทุกท่นมากค e ับขอบคุณทุกท่านม w i ครับขอบคุณ่อนมาคขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่ามากครับอบทีก่านมากรับขอบคุณทวท่านมากขบนุณทุ่าไปครับอบคกท่าฟมารู้สอคก่นมีคนัองคน้่าเรากันไปุทุกิ่านมากรัอบคุว่านม่ค่ัยทก่านใากชรวิตนะคะณทกท่นมงกพรัอบค่ะมันหลวมมันไม่ฟิต มันทำให้ครอบครัวพี่เราชาวพี่เกิดเป็นโรคซึมเศร้าพี่ตาอายุ่เจ็บสามเป็นอะเยอะมากตาตกล่องตรงนี้แก่มันตกไม่จะชักเหมือนเด็กๆเมา่อสองประโยคตอนเช้าเฮ้ยมันไม่ใช่เอาทำแท็กิี่ไปรีสหรืออะไรก็ตามเออมัเนเจ็บความรู้สึกของพี่จริงๆแล้วนะคะสวยได้แต่ต้องเลิกถ้าเจ็บแล้วสวยเนี่ยพี่ออพตาว่าทำไม่ไหวจริงจั

搭配上我们的 Opening Show，当然要感谢我们的主持人。 ก็เป็นเพลงที่แทนใจจากลูกค้าทุกคนที่เราได้เปลี่ยนชีวิตของเขาได้เองค่ะแล้ววันนี้นะคะมีแขกรับเชิญพิเศษที่ได้นั่งอยู่ข้างเวทีนะคะแล้วก็ได้เห็นพี่โมเน่เข้นแล้วงานแล้วก็จะได้มาร่วมพูดคุยกับเราบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับแม่เบลและน้องเบนโมเน่นะคะพ่อสายแล้วก็น้องโซ

นี่สำคัญตรงนี้ค่ะที่รักของอันนี้ไลอไหมคไม่ของผู้ชายไม่ได้ผู้ชายไม่ได้ได้แค่ผู้หญิใช่ไหนลองพูดสิอนโดรฟอใช่ปอนการออนโดรฟอดแลสวยทุกคนแล้วนู นะ้องอย่างตัวเมยะคะ่ะก็เป็นผู้หญิงที่สนใจแล้วก็ห,หลงใหลในเรื่อง,องความงานตั้งแต่สาวๆแล้วนะคะแล้วก็จนมีโอกาสได้ทําธุรกิจเมย์ก็เลือกที่จะทําธุรกิจเกี่ยวกับความสคนามงานอย่าที่คนรู้กันค่ะว่าเมย์ก็เป็นเจ้าของพกิการเสริมแล้วก็ธุรกิจความงานอย่างที่ทราบกันนะคะก็คือรู้สึกว่าอโดริเอกอะคะ่ะก็เข้ามาตอบโตทุกทุกเจเนอรชันเดี๋ยวถ้าข้อเส็จนะคะพี่หลก็แบบลองแน่นอนจะไม่เคยพลาดเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นเรื่องของแบบ ความสดความงามเราเป็นคือความสดความงามเนี่ยกพืความมั่นใจความมั่นใจเากับความสําเร็จค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเซอร์วิสให้กับลูกค้าให้กับตัวเมย์เนาะที่จะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นค่ะค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งปีแล้วนะคะสําหรับเอโนลิสเอ็กซ์ที่อยู่ที่ประเทศไทยให้กําลังใจคุณหมอทุ่ท่าสักนิดนึงค่ะโคุณหมอต้องให้กำลังใจเมย์ค่ะลูกค้านะคะเมย์ในฐานะผู้ใช้บริการมาเสมอนะคะก็ คืออะไรที่เข้ามาเสริมความมั่นใจสําหรับเมย์แทนเท่าไหร่ก็ยอมจ่มายเพราะอย่างที่เมย์บอกว่าความมั่นใจนะคะม,<า>มันคือส่วนประกอบหรือว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่จะทําให้เราอะสร้างความสําเร็จหรือว่าใช้ชีวิตได้แต่ละวันได้อย่างมั่นใจอยู่ที่พี่พี่พเอ็นดูเซอร์เมื่อกี้ได้ได้บอกไปอะคะ่ะก็เชื่อว่าถ้าเอโนิ X กับฝีมือทางการแพทย์ของแต่ละท่านเลยว่าไปใตแน่นอนกับเซอร์วิสนี้นะคะ่ะ อขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวที่น่ารักนี้ด้วยนะคะ,คะ,ะเดี๋ยวเรียนเชิญบดเมฆีของเราบอกก่อนนะคะคุณบดเนมคะเดี๋ยวถือกระเป๋าก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะเชิญค่ะเดี๋ยวมองพี่ๆนะมองพี่ๆข้างหลังด้วยนะคะปรบมือให้ครอบครัวได้ไหมค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญบนเวทีต่อก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ทำการถ่ายภาพร่วมกันค่ะ มานอพี่โซพี่โซมองพี่ๆได้หน้าเลยค่ะพี่พี่โบกมือให้คนไแรกแล้วน้ำโซด้วยมองด้านหน้าเลยค่ะพี่โซมองแน่อารมณ์ได้าหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะนั่งลงนิดนึงนะคะให้ภาพต่างหงายด้วยค่ะคนแรกโบกมือให้พี่หๆเลยข้างหลังนู้นเลยจากข้างหลังนู้นเลยข้างหลังนู้นเลย นต,ต่อไปค่ะต้องขอเรียนเชิญนายแพทย์โสศรีจนทรนะครับยิ้มด้วยหนึ่งสองสามพี่เดวของข้างหลังไว้นะข้างหลังดวยนะครับข้างหลังด้วยครับเอาได้พี่ก็ข้างหลังไว้นะครับคนมมข้างหลังด้วยแฮปปี้ครัไป้ โอเคไหมครับล okay, ูกโอเคขอบคุณพ่อเก๋ฮะพีอีวีวันนี้ไม่ยิ้มแล้วค่ะเดี๋ยววัน้จะนอนม่ครบครับพี่หมอแป๊บหนึ่งค่ะวัยเด็กปีนี้ขอขอบคุณก่อนที่ให้เกียรติครอบครัวเรานะคะครอบครัวน้องโซโมเน่ค่ะก็อย่างที่บอกเลยว่าเดี๋ยวคอดได้ใช้บริการกินดูรเอ็กต้อแน่นอนค่ะ เยอะขึ้นห้องก็ดีเออดีกว เอกมาทำงานไม่เต็มเลยไม่เสียคุณได้ละกระโดดไม่ได้ดีใจไหมคะได้มางานของหมอดีใจไหมคะดีดีใจไหม ถ่ายรูปเนี่ยเราจะตอบว่าอะไรคะไม่สะดวกไม่สะดวกวันนี้มางานดีใจไหมคะไม่ค่ะยาวยาวไม่เลยหนูจะดีใจค่ะเก็เลยจะดีใจลูกดราม่าฉ่ำโอ้ยเอามาดันหนุบไหมหนุบไหมหนุบไมหนุบไคะควรให้หนุบไหมลูกวันนี้ มทุกเลยที่สนสมพี่้ี่สนุกดแล sí, sí, sí. actually, ้วพ no ่อสนุกหสนุกหอหมอฝหน่อยคจริงๆแล้วต้องบอกว่าก็เป็นนวัตกรรมอันนึงที่ทช่วยเรื่องของเมดิคอลทัวริซึมในในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกการน,นึงที่อยากฝากก็คือปัจจุบันถึงเราจะมีทรีที่ดีนะคะอาจะจะได้ผลก็คือจะต้องมีการใช้ได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับก็คือจริงๆแล้วตอนนี้จะเริ่มเห็นว่าในท้องตลาดเนี่ยหลายท่านรู้จักแล้วนะ,ะัะพยามวิธีการเนี่ยอ,อยากให้ผู้ริโภคเนี่ยได้รับความปลอดภัยสูงสุดได้รับผลที่ดีที่สุดน,นะฮะวิธีการคือ1เราจะต้องมั่นใจว่านวัตกรรมตัวนั้นเป็นเ,เป็นออริจินอลเป็นของแท้จากอิตาลี ก็จะมีโลโก้ e d u นซึ่งถูกรีจิสเตอร์เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาถ้าเป็นเอดเปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องจริงและเป็นเครื่องที่ผ่านงานวิจัยมายาวนานเกือบ20ปีว่างวันี้ันนี้วันนี้วั้วันี้วันนี้วั e นี้นนน